ครับ <coughs> กราบสวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การมีทรัพย์นะครับ บุคคล คนเรานะครับ ทั้งภายในและก็ต่างประเทศทั่วโลกนะครับ ทุกๆคนนะครับ ก็แสวงหาทรัพย์กันทั้งนั้นนะครับ วันใดนะครับ ถ้าเรามีทรัพย์มาสักก้อนนะครับ ได้มาแล้วรู้สึกสบายกายสบายใจนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ เราก็ มันเป็นแค่ความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกการยึดติดการผูกพันนะครับ ในทรัพย์สมบัติเหล่านั้นนะครับ จิตใจนะครับ สมบัติเอง ทรัพย์สมบัติเองนะครับ ไม่มี จิต ไม่มีวิญญาณนะครับ ไม่มี เป็นสิ่งที่สมมุติทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าคนเรานะครับ เอาวิญญาณเข้าไปในครอบครองในทรัพย์นั้นนะครับ ทำให้มีความรู้สึก ว่า ทรัพย์นั้นเป็นอย่างนั้น ทรัพย์นั้นเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆนะครับ คนเรานะครับ เป้าหมายสูงสุดนะครับ คือการแสวงหาอริยทรัพย์มุ่งไปสู่พระนิพพานนะครับ นี่ครับคือเป้าหมายหลักจริงๆนะครับ เป้าหมายหลักจริง ฉะนั้นนะครับ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้นะครับ เราก็ต้อง มุ่งแสวงหาอริยทรัพย์นะครับ ในชีวิตมากกว่าการแสวงหาทรัพย์นะครับ ทรัพย์สมบัติภายนอกเป็นเพียงแค่อุปกรณ์นะครับ ในการอำนวยความสะดวกสบายให้กับเรานะครับ แต่ว่าทรัพย์สมบัติภายในนะครับ คือ อริยทรัพย์ภายในนะครับ คือการปฏิบัติธรรมนะครับ ให้จิตใจสงบมีสติ แสวงหาหนทางหลุดพ้นมุ่งไปสู่พระนิพพานนะครับ นั่นแหละครับคือ การแสวงหาทรัพย์อริยทรัพย์ภายในที่ถูกต้องอย่างแท้จริงนะครับ หวังว่าทุกท่านทุกคนนะครับ คง เตรียมตัวและก็เตรียมความพร้อมในการแสวงหาทรัพย์นะครับ เพราะว่าในคัมภีร์วิสุทธิมรรคได้กล่าวไว้ว่านะครับ ช่วงแรกนะครับ สิบ ปีนะครับ หนึ่งถึงสิบ ปีนะเป็นช่วงของวัยทารกนะครับ แต่ว่าในเทียบยุคปัจจุบันก็ หนึ่งถึงเจ็ดจุดห้า ปีนะครับ วัยที่สองคือวัยเด็กช่วงอายุ สิบถึง ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็ช่วงที่สามวัยของการศึกษา วัย วัยของวัยเด็กครับ ช่วง สิบถึงยี่สิบ ถ้าเป็นยุคปัจจุบันก็ เจ็ด ปีถึง เจ็ดจุดห้า ปีถึง สิบสี่ ปีนะครับ ช่วงที่สามวัยของการศึกษานะครับ อายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี สามสิบ ปีนะครับ ถ้าในปัจจุบันก็ ประมาณ ยี่ประมาณ สิบสี่ปีนะครับสิบสี่ปี สิบสี่ปีจนถึง ยี่สิบสองจุดห้านะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็วัยแห่งผิวพรรณนะครับ ช่วงอายุระหว่างสามสิบถึงสี่สิบปีนะครับช่วงนี้นะครับวัยของผิวพรรณนะครับ ถ้าเป็นอายุรุ่นยุคปัจจุบันนะครับก็ อายุยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองปีถึง สามสิบเจ็ด ถึงประมาณ เกือบสามสิบปีนะครับตีว่านะครับ แล้วก็ช่วงวัยสุดท้ายนะครับ วัยแห่งปัญญานะครับช่วงอายุสี่สิบถึงห้าสิบปีนะครับในยุคก่อนถ้ายุคปัจจุบันก็ สามสิบนะสามสิบปีถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เราจะเห็นว่า ชีวิตของมนุษย์นะครับ ผ่านไปไวเหลือเกินนะครับถ้าอายุห้าสิบปีขึ้นไปก็คือวัยแห่งการเสื่อมถอยนะครับถ้ายุคปัจจุบันก็ สามสิบเจ็ดจุดห้า ปีนะครับ ให้เรามั่นนะครับแล้วก็ไม่ประมาทหมั่นพิจารณานะครับถึงความเป็นไปของชีวิต เราก็จะได้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับกราบสวัสดีครับ